อิชู มื้อนี้มาหยังคะ
มาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าไปให้อิหยัง
วัว
เหรอคะ
แม่น
หญ้ามันมาแย่งอาหารขายหญ้า
อาหาร ข้าว
โอ้
แม่น ข้าวมันสิน่าสงสารอีหลี แม่น หญ้าบ่สงสาร หญ้าบ่น่าสงสารดอก
เหรอคะ
แม่น
น้ำหลายบ่นาเจ้าน่ะ
บ่หลายดอก แม่น เพราะว่าฝนมันบ่ตก
ไผว่าอีสานแล้ง
ข้อย
<laughs> ไหน ข้อยสิจูงมือเจ้ามาเบิ่ง
เพี้ย
แล้งบ่
แล้ง
มันคือแล้ง
บ่ฮู้ เพราะว่าฝนบ่ตกแน่เลย แม่น ปลาก็บ่มี มันมีแต่ในสระใหญ่พุ้น
น่ะ
แม่น สระใหญ่อยู่พุ้น พุ้น
เจ้ามาเก็บผักบุ้งนำติ
แม่น
เก็บผักบุ้งไปให้อิหยังคะ
ไก่
<laughs> ไก่เจ้ามากินผักบุ้งน่ะ
แม่น ไก่มันกะมากินผักบุ้งคือทอเฒ่านั่นล่ะ
โอ้โห เหรอคะ
แม่น ทอเฒ่าคือเต่า
ติ
แม่น
โอ้ นาผู้ใดน้อ
ก็นาข่อยเด้ล่ะ
ใช่
แม่น
เจ้าดำนาเป็นอยู่ติ
บ่ แม่น
เจ้าคือแต่งตัวเท่แท้มานา
ข้อยเป็นคนเท่ แม่น
ชาวนาน้อย ชาวนาคืออิหยังน้อ ชาวนา
ฟาร์มเมอร์
บ่ แม่น บ่แม่นฟาร์มอนะ
แม่น ฟาร์มอมันผิด
ติ
แม่น
โอ้โห